หนึ่งนั่นห่อหนึ่งเขาว่ามีเจ็ดบาทว่าซั่น เหลือนั้นก็เติมโทรศัพท์ซั้นดอก เก็บหาเก็บขอเก็บขอดกันไป
อื มเขามีเขามีตังค์นี่นะ อืม ขอตังค์หน่อยได้ไหม ไม่ได้ อืม ผู้ใดให้ตังค์อ่ะ อืมอันน่ะพันอีกแล้ว ผู้พัน
อืม <laughs> มันเห็นแม่เฮ็ด
เห็นย่าพันก็พัน
เฮ็ดนำแม่
เห็นย่าขี้ก็จะขี้ตามย่าทีเนี่ยฮะ อืม อืมอืมอืมพันได้ไหม ได้บ่ เขาพันจังใดนั่นน่ะ
เฮ็ดเป็นล่ะเนาะ เฮ็ดอิหยังก็ได้ เฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะ
กี่บาทนั่นน่ะ
เป็น ฮามา
ห้าบาทเหรอนี่ไม่ใช่ยี่สิบอ่ะ อืมไม่ใช่ยี่สิบเหรอ ติ้งตังติ้งตัง <laughs> เพลงอะไรลูก ฮะเพลงอะไร ไอ้ติ้งตังติ้งตังนี่เพลงอะไร ประเทศไทย รวม ฮะเพลงอะไร เนื้อเนื้อชาติไทยเพลงอะไร เพลงอะไร
เป็นแดง
ฮะ
เป็นแดง
เพลงอะไรเกาะ
เป็นแดง
เพลงชาติไทย ไหนพูดสิเพลงชาติไทยครับ เอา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 ปิดได้ไหมนั่นนะ อืม อืม อือหือ เตรียมพร้อม อ่ะไปนอนไปพูดนะไปเออ
ตัวนี้
เออไป
มันกินข้าวกินน้ำแล้วติ
กินแล้วค่ะ อ่ะเออไปนอนเออไปนั่งแล้วอืม
ไปไปยัง
เอา
แม่เอาลงไป
เอาลงไปไหน
ลงไป
เอาลงไปนั่งนี่เหรอได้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 
แม่เอาลง
อืม
เอาลงเบาๆแม่
เอออารมณ์เบาๆครับอารมณ์เบาๆ อืมอืม
แม่คน คนไป
อืม
ระวังเด็กของมันสิทังก้นเอา
นั่งดีๆ